แบรนด์ ซีเล็คทูน่ากระป๋องที่มียอดขายดีอันดับหนึ่ง ภายใต้บริษัทไทยยูเนี่ยนกรุ๊ป จำกัดมหาชน ผู้ผลิตอาหารทะเลระดับโลก เปิดตัวสินค้าใหม่ สเต็กในน้ำเกลือหิมาลายันสีชมพู ปรับลุคใหม่ มาพร้อมกับคอนเซปต์ ซีเล็คสิ่งดีๆ ซีเล็คทูน่า เจาะกลุ่มคนรักสุขภาพ โดยคัดสรรปลาทูน่าเยลโล่ฟิน ผสมผสานกับวัตถุดิบระดับพรีเมียม พร้อมควง ยิปซี-คีรติ มหาพฤกษ์พงศ์นักแสดงและยูทูบเบอร์สายเฮลตี้ที่หุ่นสับเข้าตา และแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกร่วมงาน The Absolute Health สุขภาพดีเหนือระดับกับ ซีเล็คทูน่าในน้ำเกลือหิมาลายัน พร้อมกันนี้ยังได้เชฟหมอตั้ม นายแพทย์ดิษกุล ประเสริฐเลืองสุข เชฟสุดหล่อจากรายการ MasterChef Thailand โชว์ทำเมนูสุดพิเศษแบบง่ายๆ สามารถนำกลับไปทำเองได้ที่บ้านอีกด้วย
ค่ะก็วันก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนก่อนนะคะที่มาร่วมในวันนี้นะคะก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าทูน่าเราในฐานะ ซีเล็คทูน่าซึ่งเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งเป็นทูน่าแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยเราก็ไม่หยุดยั้งค่ะเราก็เลยเปิดตัวสินค้าใหม่ตัวนี้ซึ่งก็เราวันนี้เราก็โชคดีเราได้น้องยิปซีมาด้วยซึ่งตัวนี้วันนี้ก็เป็นสเต็กทูน่าสเต็กในน้ำเกลือหิมาลายันสีชมพูนะคะก็เราอยากจะเปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นสีชมพูด้วยรสชาติที่มันนุ่มนวลมากขึ้นนะคะอย่างที่บอกว่าทำไมต้องเป็นเกลือหิมาลายันสีชมพูอ่ะเพราะว่ามันมีแร่ธาตุมากถึง แปดสิบสี่ ชนิด ซึ่งมันเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเรามาพร้อมกับปลาตัวใหม่ด้วยเป็นปลาสายพันธุ์ yellowfin มันเนื้อขาวนุ่มทุกคำที่กัดเลยนะคะแล้วก็มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบหก กรัมในต่อหนึ่งกระป๋อง ซึ่งเราเชื่อว่าเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพ และก็ยังรสชาติอร่อยด้วยนะคะค่ะก็แน่นอนค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าปลาทูน่าเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับคนรักษาสุขภาพนะคะเราก็เหมาะต้องการจะขยายไปในกลุ่มคนที่รักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลรูปร่างนั่นเลยเป็นสาเหตุที่วันนี้เรามีแบรนด์แอมคนใหม่นะคะเป็นน้องยิปซีที่จะเป็นตัวแทนและเป็นไอดอลของสาวๆในการดูแลสุขภาพเพราะจริงๆดูแลสุขภาพเนี่ยมันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายทุกอย่างมันเริ่มต้นด้วยอาหารที่ดีพออาหารที่ดีโปรตีนที่ถึงและรสชาติอร่อยมันก็ทำให้การดูแลสุขภาพเนี้ยมันทำได้ยั่งยืนมากขึ้นค่ะแน่นอนค่ะนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นแต่ตลอดทั้งปีเนี่ยอย่างเมื่อกี้มีสัมภาษณ์บนเวทีไปเนี่ยน้องก็มาดูแลสุขภาพเพื่อที่จะมาร่วมแคมเปญของเราก็สามารถที่จะไปพบเจอกับน้องได้ที่ชั้นแล้วก็ยังมีทางสื่อออนไลน์ออฟไลน์รอชมได้เลยค่ะลองไปชิมกันด้วยนะคะ
ใจมากๆเลยค่ะ ก็คือเอ่อแบรนด์ Select Tuna ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ยิปซีผูกพันอยู่แล้วนะคะ ก็คือ
อืม
ทานมาตั้งแต่เด็กค่ะ คุณแม่ทำสปาเกตตี้ทูน่าให้ทานประจำค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าโตขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งก็จากแบรนด์นี้เลยด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็เอ่อที่รู้สึกภูมิใจมากๆเลยอะค่ะ
อืม
ก็คือ มันเป็นแบรนด์ที่ยิปซีรู้สึกว่ามันลิงก์กับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยแบบจริงๆอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า happy มากๆค่ะที่ได้ร่วมงานกันค่ะ จริงยิปได้ลองชิมหลายรุ่นมากๆแล้วนะคะ แล้วก็อย่างรุ่นเนี้ยค่ะ ก็เอ่อรุ่น Select Tuna ในน้ำเกลือหิมาลายันสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นเกลือที่มีความต่างออกจากซีรีส์แบบเอ่อจากเกลืออื่นๆนะคะ คือเขาจะมีความรสชาติเขาจะมีความนุ่มความกลมกล่อมความนัวมากกว่าปกติค่ะ ซึ่งก็เข้ากับเนื้อทูน่า yellowfin พอดีเลยค่ะ ก็อร่อยมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมกันนะคะ ก็หลักๆแล้วการดูแลรูปร่างนะคะของยิปซีก็เทคนิค ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการคุมอาหารนะคะ แล้วก็การเลือกทานอาหารค่ะ ก็คือจะไม่อดอาหารเป็นอันขาดนะคะ แล้วก็ไม่โหมออกกำลังกายหนักค่ะ เพราะว่ายิปเอ่อยิปเคยทดลองมาแล้วค่ะ ก็คือการออกกำลังกายเยอะ แต่ว่ายังทานอาหารที่ไม่ไม่ healthy ก็ทำให้น้ำหนักขึ้นได้ค่ะ ก็หลังจากที่ยิปลองปรับเปลี่ยนแล้วก็ทดลองกับตัวเองนะคะ ในการที่จะเลือกทานอาหารที่ดีที่ healthy แล้วก็ balance แล้วก็ลดพวกของมันของทอดนะคะ กลายเป็นว่ายิปไม่ต้องออกกำลังกายหนักเท่าเดิม แต่ว่าได้รูปร่างที่ตัวเองรู้สึกว่า เอ้ย healthy แล้วก็เอ่อรู้สึกแบบ happy กับหุ่นของตัวเองอะค่ะใช่เอ่อจากประสบการณ์ยิปยืนยันว่าเห็นชัดกว่ามากค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่ออย่างที่บอกค่ะ ยิปจะเลือกวิธีกินที่เป็นการเลือกทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์เอาไม่ใช่การอดอาหาร เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะทำไปได้ในระยะยาว ก็จะไม่เกิดพวกแบบ yoyo effect หรือว่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงที่ผู้หญิงหลายๆคนชอบเจอกันนะคะใช่ก็ฝากด้วยนะคะกับ Select Tuna นะคะ ก็มีอีกหลายซีรีส์เลยนะคะ อีกหลายรุ่นเลยหลายรสชาติ ให้ทุกคนได้เลือกกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเอ่อ consider ให้ทูน่าค่ะ เป็นหนึ่งในตัวช่วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูแลรูปร่างตัวเองนะคะ หรือว่าดูแลหุ่นลดน้ำหนัก หรือว่าทานเพื่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าทูน่าเนี่ยก็เป็นเอ่อโปรตีนที่เรียกได้ว่าเป็นโปรตีนคุณภาพนะคะ ก็คือมีโปรตีนที่สูงมาก แล้วก็ไขมันที่ต่ำค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะกับ Select Tuna ค่ะ
ก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าด้วยเทรนด์สุขภาพ เราก็อยากให้ทูน่าเป็นหนึ่งในโปรตีนคุณภาพ ที่ทุกคนเนี่ยได้ลองทานและลองชิมและทานเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน เพราะนอกเหนือจากตัวใหม่ทั้งตัวที่อยู่ในน้ำเกลือหิมาลายันสีชมพู เรายังมีอีกหลายตัวเลย ทั้งตัวที่เพิ่มคอลลาเจน หรือแม้กระตัวน้ำมันมะกอกนะคะ รวมถึงกลุ่มฟิตด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลองกันค่ะ เพราะว่าสุขภาพดีอ่ะอย่างที่เมื่อกี้หมอต้อมบอกเลยค่ะว่าสุขภาพดีหรือว่าซิกแพคไม่ได้เริ่มที่ยิม มันเริ่มที่ครัว ฉะนั้นอยากให้ ซีเล็คทูน่าเป็นหนึ่งใน ทิศทางที่เราจะไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ